ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายในวันนี้ ตี้ก็จะพาเข้าสมาธิสั้นๆนะคะ เพื่อไปฝากจิตที่พระนิพพาน น้อมถวายบุญ และก็แผ่บุญนะคะ ขอให้เราทุกคนตั้งจิตนึกถึง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะคะ คุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ได้โปรดเมตตาประทับทรง ลงที่จิตของเหล่าลูกหลานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจ้าค่ะ อิติสุขโต นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นิพพานสุขัง นิพพานสุญญัง นิพพานปัจจโยโหตุ วันนี้เหล่าลูกหลานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทั้ง 25 คน มาขอเข้าถึงเข้าพึ่งบารมีของทุกพระบาททุกพระองค์ ได้โปรดเมตตา เปิดสัญญาณผ่านม่านมิติทิพย์นิพพาน ให้เหล่าลูกหลานได้เข้าเฝ้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ หายใจเข้านิพ หายใจออกผ่าน นิพพาน นิพพาน ไม่ต้องบังคับนะคะ ทำสบายสบาย แค่ตามรู้ตามดูลมหายใจ ว่าเข้าออก แค่รู้นะคะ แค่รู้เบาๆ ตัดความวิตกวิจารณ์ ตัดการพิจารณาทุกสิ่งอย่าง ตัดปีติ ขอเข้าสู่อารมณ์เอกคตารมณ์ วันนี้เราลูกหลานมาขอฝากจิต ได้ขอเมตตารับฝากจิตของเราลูกหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ เราลูกหลานมีนามบนโลกมนุษย์ว่า บอกชื่อนามสกุลตัวเองวันเดือนปีเกิดนะคะ รณิดา เพียรโคกรวด เกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2515 และขอฝากจิตของเหล่าลูกหลาน ทุกคนในครอบครัวของลูก ไว้กับพระนิพพานด้วยเถิดเจ้าค่ะ บอกชื่อนามสกุลคนที่เรารักนะคะ ขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์จิตของเหล่าลูกหลาน ให้ตั้งมั่นอยู่ใน คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และพระนิพพาน ด้วยเถิดเจ้าค่ะ วันนี้ขอเชิญ ธรรมธาตุดั้งเดิมแท้จริงของเหล่าลูกหลาน โปรดลงมาสวมกอดเหล่าลูกหลาน เพื่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยเถิดเจ้าค่ะ เพื่อให้เหล่าลูกหลานได้กลับบ้านนิพพาน ขอธรรมธาตุดั้งเดิมเมตตาสวมกอดด้วยเถิดและวันนี้เราลูกหลานขอพิจารณา พระคาถาที่เปลี่ยนบุคคลธรรมดาให้เป็นอริยเจ้า พระคาถาจิเจรุณิ จิเจรุณิ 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 จิหมายถึง จิตที่มีปัญญารู้ว่าสามโลกนี้ไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก ล้วนยังมีการเกิดการตาย เราลูกหลานจะไม่ขอหลงไปเกิดในสามแดนเหล่านั้น เจ หมายถึงเจตสิก อารมณ์ที่เป็นกลาง อารมณ์ที่สามารถรับการกระทบกับทุกสิ่ง ไม่ว่าดีไม่ว่าชั่ว ก็ฝึกยอมรับด้วยจิตที่เป็นกลาง ไม่ว่าคำชม ไม่ว่าเป็นคำสรรเสริญหรือคำนินทา ก็พร้อมยอมรับทุกสิ่งนั้น ดอกไม้ก็พร้อมยอมรับ ก้อนอิฐก็พร้อมที่จะยอมรับ รุหมายถึงรูปร่าง ร่างกายของเรา ร่างกายของเขา ล้วนเกิดดับ เน่าเหม็นสกปรก ไม่เที่ยง รอวันผุพัง กลายเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟ ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร ไม่มีสิ่งใดเป็นของของเราอย่างแท้จริง ขออย่าได้ไปยึดในขันธ์ห้านี้ ทั้งขันธ์ห้าของเรา ขันธ์ห้าของลูก ของพ่อ ของแม่ ก็ไม่ใช่ของเรา ไม่สามารถยึดได้ นิคือนิพพาน สภาวะที่เป็นบรมสุขถาวรอย่างแท้จริง ไม่มีที่ใดที่เป็นบรมสุขอย่างแท้จริงเหมือนพระนิพพาน ขอให้เราตั้งมั่นที่จะกลับนิพพานอย่างแท้จริง อธิษฐานเพื่อการไม่มาเกิดอีก ปักธงไว้เพื่อตั้งจุดมุ่งหมาย เพื่อจะไปที่ที่สูงสุดคือพระนิพพาน ละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส จิตสุดท้ายจักได้กลับพระนิพพาน นิพพานะสุขขัง นิพพานะสุขขัง นิพพานะสุญญัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอทุกพระบาททุกพระองค์ได้โปรดเมตตา ให้ลูกหลานได้กลับบ้านนิพพานด้วยเถิดเจ้าค่ะ และวันนี้บุญใดกุศลใดที่เราลูกหลาน ได้กระทำมาแล้วในทุกภพทุกชาติ เราลูกหลานขอน้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว บุญที่ได้สวดมนต์ แบ่งปันธรรม ฟังธรรม สมาธิวิปัสสนา และอามิตรบูชาใดที่เคยตั้งถวาย ขอน้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์ได้โปรดเมตตา รับบุญกุศล รับอามิตรบูชาของเหล่าลูกหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเหล่าลูกหลาน เพื่อเป็นแสงประทีปธรรมนำทาง ให้กับเหล่าลูกหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ ลูกหลานขอกลับบ้านนิพพานที่เดียว ไม่เลี้ยวที่ไหนอีกแล้ว และบุญใดกุศลใดที่ทุกพระองค์ทรงสำเร็จแล้ว เหล่าลูกหลานมาขอโมทนาสาธุบุญ กับทุกบุญทุกกุศลนั้น ขอได้โปรดเมตตา ให้เหล่าลูกหลาน ได้มีส่วนในทุกบุญทุกกุศลนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ และวันนี้ เราลูกหลานมากราบขอขมากรรมเจ้าค่ะ สิ่งใดที่เราลูกหลานได้กระทำผิดพลาดไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี ไม่รู้ก็ดี วันนี้มากราบขอขมาทุกบาปทุกกรรม ทุกความผิดพลาด ขอโอกาสให้เราลูกหลานได้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด เพื่อทำชาตินี้ให้เป็นชาติสุดท้าย ให้ดีที่สุด ให้ประเสริฐสูงสุดด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดเมตตาด้วยเถิด ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โมทนาสาธุการ กับทุกบุญทุกกุศลของเหล่าลูกหลาน เพื่อกลับบ้านนิพพานด้วยกัน ทุกดวงจิตด้วยเถิด และวันนี้ มาขอถอนบาปถอนกรรม ถอนอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรม คำอธิษฐานที่ผิด ความอาฆาต ความอิจฉาริษยา คำสาปแช่ง เมตตา ถอดถอนให้กับลูกหลานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิอธิฏฐานังปัจจุทรามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานังปัจจุทรามิตติยัมปิอิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิอธิฏฐานังปัจจุทรามิเมตตาลูกหลานด้วยเถิดขอพระพุทธานุภาพเมตตาถอดถอนขอพระธรรมานุภาพเมตตาถอดถอนขอพระอริยสังฆา เมตตาถอดถอนขอพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้เมตตาถอดถอนถอนบาปถอนกรรมให้ลูกหลานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ คำอธิษฐานใดที่เราลูกหลานบอกว่าจะลงมาบนโลกมนุษย์จะไม่เอาอะไรจากโลกมนุษย์ บัดนี้เมื่อมาอยู่บนโลกมนุษย์แล้วต้องทำตามกระแสโลกพ่อจ๋า โลกมนุษย์ต้องใช้เงิน เมตตาลูกหลานด้วยเถิด ถอนคำอธิษฐานทุกคำอธิษฐานที่ผิดพลาดไปแล้วเมตตาเปิดความเป็นสิริมงคลให้กับเหล่าลูกหลานให้มีแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะจับฉวยสิ่งใดทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองให้สำเร็จให้สมหวังขอคำว่าไม่มีไม่รู้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บจงอย่ามีในเหล่าลูกหลานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกคนด้วยเถิด นะถอนโมถอนพุทถอน ทาถอนยะถอนถอนด้วยนะโมพุทธายะนะมามิหัง ได้โปรดถอดถอนความไม่ดีทั้งหลายความเสนียดจันไรทั้งหลาย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายให้กับลูกหลานด้วยเถิด DNA ใดที่ทำงานผิดปกติสารเคมีที่หลั่งผิดปกติ ได้โปรดเมตตาถอดถอนให้ลูกหลานสลายบาปสลายกรรมให้ลูกหลานด้วยเถิด สิ่งใดที่ทำงานผิดปกติในร่างกายกระดูกข้อต่อใดที่คดงอก็ขอให้ทำงานเป็นปกติให้ลูกหลานได้ใช้ร่างนี้เพื่อที่จะถวายงานให้สง่างามสมเป็นผู้เชิญธรรมของทีมงานพระนิพพานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ถอนบาปถอนกรรมให้กับลูกหลานแล้วได้โปรดให้ลูกหลานได้มีแต่ความเป็นสิริมงคล ให้ลูกหลานได้เป็นมนุษย์ชั้นเลิศได้ประเสริฐทุกทาง ให้สามารถช่วยเหลือคนในครอบครัว ช่วยเหลือทุกคนที่สามารถช่วยได้ ให้สามารถทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เต็มกำลังด้วยเถิด ให้สมเป็นชาติสุดท้ายด้วยเถิดพ่อจ๋าเมตตา เมตตาเราลูกหลานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ และวันนี้บุญใดกุศลใดที่เราลูกหลานได้กระทำสำเร็จแล้ว ด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิแบ่งปันธรรมฟังธรรม น้อมถวายทุกพระบาททุกพระองค์ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ทีมงานพระนิพพานทีมงานผู้คุมกฎทุกกฎ และขอเมตตา สะท้อนย้อนกลับบุญนั้นกลับมาให้เหล่าลูกหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ และขอเมตตาแผ่บุญนั้นไปถึง ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายในทุกภพทุกชาติ ผู้มีคุณต่อเหล่าลูกหลานในทุกภพทุกชาติ คุณพ่อคุณแม่ในทุกภพทุกชาติ บอกชื่อคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ขอเมตตาแผ่บุญนั้นไปถึง พ่อเกิดแม่เกิดพ่อเก่าแม่เก่าพ่อซื้อแม่ซื้อ คู่บุตรสามีภรรยา สัตว์เลี้ยงในทุกภพทุกชาติ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เหล่าลูกหลานได้เคยเบียดเบียนชีวิตของพวกเขา เพื่อมาเป็นอาหารเลี้ยงกายขันธ์ห้า แผ่บุญนั้นไปถึงคุณครูบาอาจารย์ของลูกในทุกภพทุกชาติ พี่วันวันชิตาวันชานนท์ สมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ทุกๆคน ทุกๆท่านล้วนเป็นครูอาจารย์ของกันและกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน และขอเมตตาทุกพระองค์แผ่บุญไปถึง เทพเทวาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์ ที่เคยเมตตาต่อลูกหลานมาในทุกภพทุกชาติ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 24 แดนบาดาล ท่านผู้เป็นใหญ่ใน 3 แดนโลกธาตุ ท่านพ่อปู่สหบดีพรหม ท่านปู่ท่านท้าวพกาพรหม ท่านพ่อปู่พญายมราช ท่านท้าวสักกะเทวราช องค์ท่านสิริพุทธอมาตย์ องค์ท่านนายนิริยบาล ผู้จดบันทึกคะแนนบุญคะแนนบาป ท่านตัวเชื้อโรค ท่านนายสัญญากรรม ท่านยมทูต ท่านยมบาล พระยามัจจุราชทุกพระบาททุกพระองค์ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณโน ท่านปู่ท่านท้าวทัตตรสหรือทัตตรัตน์ ท่านปู่ท่านท้าววิรุฬหก ท่านปู่ท่านท้าววิรูปักษ์ ท่านปู่ท่านย่าพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ พระศิวะ พระตรีมูรติ พระนารายณ์ คุณพ่อพระพิฆเนศ คุณพ่อขันธกุมาร องค์พ่อพญาครุฑทุกพระบาททุกพระองค์ เหล่าพญานาคทุกเหล่าทุกตระกูล ท่านปู่ศรีสุทโธ ท่านย่าปทุมมา พระแม่อุมาเทวี พระแม่รัศมี พระแม่คยาตรี พระแม่โพสพ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา คุณแม่พระเพลิง คุณแม่พระพราย คุณแม่พระพิรุณ ท่านแม่ทุกๆพระองค์บนชั้นพระนิพพาน และขอทุกพระองค์เมตตาแผ่บุญไปถึง พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระบาททุกพระองค์ เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย วีรบุรุษไทย วีรสตรีไทยทั้งหลาย ผู้เสียสละเลือดเนื้อ เสียสละชีวิต เพื่อรักษาผืนแผ่นดินให้เหล่าลูกหลาน ได้อยู่อย่างมีความสุข จนกระทั่งถึงช้างศึก ม้าศึก วัวควาย และสัตว์ทั้งหลายที่ต้องเป็นเสบียง ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหลายในการสู้รบ ขอส่งบุญไปถึงทุกดวงจิตทุกท่าน หากท่านมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากท่านมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งถึงนิพพานด้วยเทอญ และวันนี้ขอทุกพระองค์เมตตาแผ่บุญกุศลไปถึง ทั้งสามแดนโลกธาตุ 31 ภพภูมิ 3 แดนโลกธาตุ ขอแผ่บุญนี้ให้กับทุกสรรพดวงจิตที่มารอรับบุญในวันนี้ ที่อยู่รายรอบตัวของเหล่าลูกหลาน และขอแผ่บุญนี้ออกไปให้ไกล ถึงอนันตจักรวาล แผ่บุญนี้ไปถึงท่านพระภูมิเจ้าที่ ทุกบ้านที่ลูกเคยอยู่อาศัย ทุกที่ที่ลูกเคยทำงาน ให้นึกถึงบ้านของเรานะคะ บ้านมีกี่หลัง แผ่บุญไปให้ท่านพระภูมิเจ้าที่ท่านโมทนาบุญด้วยนะคะ และที่ทำงานของเราที่ให้อาชีพเรา ให้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว และวันนี้ก็ขอแผ่บุญไปถึง เพื่อนๆกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม สมาชิกบ้านนิพพานทุกท่าน แม้มิได้เข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมนะคะ ขอทุกพระบาททุกพระองค์เมตตาแผ่บุญนั้นไปถึงบ้านของน้องลดาวันลุนดาพรและครอบครัว แผ่บุญนั้นไปถึงบ้านของน้องธนาคมเสาแบน บ้านของคุณนงนุชบุญชูและครอบครัว บ้านของคุณแม่สมบูรณ์จิตหนักแน่น บ้านของอาอีนุสรินพงศิลป์ครอบครัวพงศิลป์นะคะ บ้านของคุณครูวินยูไทยอู่และครอบครัว บ้านของคุณแม่สรวีแสนสุข ครอบครัวแสนสุขทุกคนนะคะ แผ่บุญนี้ไปถึงพี่กุ้งพิมพจี พิพันธกุลกร ครอบครัวพี่พันธกุลกรทุกคนค่ะ แผ่บุญนี้ไปถึงพี่ประภัสสรนักแก้ว ครอบครัวนักแก้ว แผ่บุญนี้ไปถึงพี่สำเร็จเกินพาและทุกคนในครอบครัวเกินพา แผ่บุญนี้ไปถึงครอบครัวอาจารย์บุตรณัฐประภัสประภาศรีวิบูลย์และทุกคนในครอบครัวประภาศรีวิบูลย์ค่ะ แผ่บุญนี้ไปถึงพี่จีจิรพัฒน์เพชรนุ้ย ครอบครัวเพชรนุ้ยค่ะ แผ่บุญนี้ไปถึงพี่อนัญญา มิริสุทธิ์ครอบครัวมิริสุทธิ์ทุกคนค่ะ พี่พิรมดวงจันทร์ครอบครัวดวงจันทร์ แผ่บุญนี้ไปถึงคุณวราพันธ์และครอบครัว คุณแม่สำราญกลิ่นจันทร์ครอบครัวกลิ่นจันทร์ทุกคน ส่งบุญไปถึงพี่มนัสหวานแก้วครอบครัวหวานแก้วนะคะ ส่งบุญนี้ไปถึง ครอบครัวคุณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ส่งบุญนี้ไปถึงครอบครัวน้องทิพย์น้องอมรทิพย์ค่ะ ส่งบุญนี้ไปถึงครอบครัวของพี่ด็อกเตอร์สนั่นชินวงศ์ ทุกคนในครอบครัวชินวงศ์นะคะ ส่งบุญไปถึงพี่เอ อรไทยชนมาสุข ครอบครัวชนมาสุขทุกคนค่ะ น้องสงกรานต์ตุงกระโทกและครอบครัวทุกคน ส่งไปถึงน้องเปิ้ลสุภาวดีชัยฉัตรชาวกุลและทุกคนในครอบครัวนะคะ และส่งบุญนี้ไปถึงพี่มรสันฤทัยชีวโมกทุกคนในครอบครัวชีวโมกค่ะ ส่งบุญนี้ไปถึงน้องกรุงอชิรยา ครอบครัวศรีแพรพันธ์ค่ะ ส่งบุญนี้ไปถึงพระวิชัยและก็ครอบครัวของพระวิชัยบุพใจนะคะ และก็ขอส่งบุญให้ทุกท่าน ที่ขอบุญรวมมาในกลุ่มนะคะ ขอส่งบุญให้ทุกท่านที่ขอบุญรวมมาในกลุ่ม มีคุณแม่โสภาชูรัตน์คุณแม่เสริญจำใบรักคุณยายเนตรแสนสุขนายอดิศักดิ์ชมพูทีพ น้องเจมส์เครงโฮนขอให้ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ส่งบุญไปถึงนางบัวคำชินวงศ์คุณแม่สังวานบุพใจคุณแม่ลับมิริสุทธิ์คุณแม่ชาตรีดวงตาคุณแม่จันมาเพียงโคกกรวดคุณลุงรุดดี้เดวิด คุณพ่อเชิดชัยเชียงหลิวคุณพ่อสุนทรศรีดาห้าวคุณแม่มะลิศรีโสดาพล ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะส่งบุญรวมไปถึง คุณแม่สรวีแสนสุขพี่ประภัสสรณแก้วพี่พิรมดวงจันทร์พี่มนัสหวานแก้วพี่ประจินขำเปียนขอให้มีร่างกายที่แข็งแรงค่ะส่งบุญรวมไปถึงพี่มรสันฤทัยชีวโมกเจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิตของพี่มรนะคะนายนิดนายโจ นางใสนะคะและก็น้องวิมลรัตน์ชีวโมกนะคะขอให้มีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ส่งบุญไปถึงคุณวีรวัฒน์ประเสริฐจิตสัน ขอให้มีค่าไตที่เป็นปกติค่ะส่งบุญไปถึงพี่ตั้มกิตรวีประเสริฐจิตสันก็ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรงและก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเร็ววันนะคะส่งบุญไปถึง พี่คิวเองเจียวกกน้องอดุลยฤทธิ์เจียวกกนะคะพี่ประ จิมกันพิพิธครอบครัวกันพิพิธค่ะ ส่งบุญนี้ไปถึง นายสพลกิจประภาศรีวิบูลย์เจ้าหน้าที่ เทศบาลหนองวัวซอที่ดูแลในเรื่องของภาษีที่ดินก็ขอได้โปรดเมตตาต่อกันนะคะ ส่งบุญให้น้องณัชชานันท์ประภาสีวิบูลย์นะคะ ก็ขอให้สอบครูผู้ช่วยนาฏศิลป์ได้ให้ได้รับการบรรจุโดยเร็วที่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยเถิด ส่งบุญให้นางสาวรจเรศสุภาสี ขอให้สอบผอ.ผู้ตรวจเงินแผ่นดินจังหวัด หนองบัวลำพู ส่งบุญให้นางสาวศิวินียั่งยืนนาน ขอให้สามารถสอบผอ.ตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสกลนครได้ด้วยเถิด และก็ขอส่งบุญให้ คุณสาริกาเพียรโคกกรวดค่ะ ก็ขอให้ได้เจอหมอที่ดีวิธีที่ใช่ สามารถรู้โรคที่เกิดที่เป็นนะคะ แล้วก็ให้สามารถรู้วิธีรักษาให้หายขาด ส่งบุญให้คุณแม่เพชรศรีแจ่มใส ให้นายประพันธ์อานันตา ให้คุณรัชดาบุญยสิทธิ์ที่มีอาการหกล้มนะคะ ขอให้กลับมาแข็งแรงค่ะ แล้วก็ส่งบุญให้น้องดรีมกนกวรรณสุภาสี ครอบครัวสุภาสีนะคะ คุณพ่อดำรงสุภาสีด้วยค่ะ มีท่านใดต้องการส่งบุญให้ใครเพิ่มไหมคะวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านใช้ช่วงเวลาที่พลังบุญยังเปล่งแสงอยู่นะคะ ให้อธิษฐานจิต ส่งบุญให้ถึงคนที่เรารักค่ะ และก็ขอทุกบุญกุศลนี้ส่งมาถึงที่บ้านตี้ด้วยนะคะ ครอบครัวเพียรโคกกรวด น้องแนนปูชิตาเพียรโคกกรวดค่ะ และวันนี้หากท่านใดยังอธิษฐานไม่เสร็จก็กลับไปอธิษฐาน ต่อได้นะคะ วันนี้ตี้ก็กราบโมทนาสาธุบุญกับทุกบุญทุกกุศลของทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงได้เป็นมนุษย์ชั้นเลิศประเสริฐทุกทางนะคะ ให้ได้ทำชาตินี้ให้เป็นชาติสุดท้าย และเป็นชาติที่ดีที่สุดที่ประเสริฐสูงสุดทุกคนทุกท่านด้วยค่ะ กราบโมทนาสาธุค่ะ